เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทย จัดการฝึกอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support Course ให้แก่ประชาชนทั่วไปรุ่นที่ ห้า ณ อาคารเฉลิมบูรณนนท์ชั้น สี่ ห้องประชุม สองถึงสาม จำนวน ยี่สิบเก้า คน ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย มีหน้าที่ในการจัดการฝึกอบรม และเผยแพร่ความรู้ด้านการปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย มุ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็กและเยาวชนด้อยโอกาส ให้การอบรมปฐมพยาบาลในระดับประชาชน และเพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ ลดอัตราการเสียชีวิตและพิการก่อนนำส่งถึงมือแพทย์หรือรถพยาบาล